ทุกครั้งที่มีการค้นพบเศษซากสิ่งมีชีวิต เศษซากอารยธรรมต่างๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสิ่งที่มีชีวิต ถูกใช้งาน และสิ่งเหล่านี้อยู่ภายในโลกของเรา ซึ่งเศษซากเหล่านี้แหละ ที่ทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าเมื่อก่อนโลกเป็นแบบไหน และอะไรวิวัฒนาการมาจากอะไรบ้าง ในแต่ละยุคสมัยในประวัติศาสตร์ มักมีจุดเล็กๆ ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกเสมอ ตั้งแต่มีการใช้ไฟเป็นครั้งแรก การพูดคุย แลกเปลี่ยน จนถึงความสามารถในการส่งคนออกไปในอวกาศ และโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ก็ยังมีเรื่องให้มนุษย์ศึกษาอีกมาก เพื่อเรียนรู้ปรับปรุงอนาคตให้ดีกว่าอดีตที่ผ่านมา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Windy Story นะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อ ทุ่งหญ้าใต้น้ำที่เก่าแก่กว่าพีระมิดค่ะ ก่อนจะไปรับชมกันขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องทุ่งหญ้า ทุกๆคนก็คงนึกถึงทุ่งหญ้าบนแผ่นดินเหล่านี้กันใช่ไหมคะ ซึ่งทุ่งหญ้าใต้น้ำเองก็มีเช่นกันค่ะ มาจากพืชชนิดหนึ่งที่มีจำนวนมาก นั่นก็คือหญ้าทะเล พบเห็นได้ตามเขตน้ำตื้นชายฝั่งทะเลทั่วโลก โดยหญ้าทะเลเป็นพืชที่มีดอกจำพวกหนึ่ง ที่เติบโตได้ในสภาพแวดล้อมทางทะเล ต้องบอกก่อนว่าพืชสามารถแบ่งหลักๆได้อยู่2พวก คือพืชชั้นสูงและพืชชั้นต่ำ พืชชั้นสูงจะเป็นพืชที่มีดอกและมักอยู่บนบก ส่วนพืชชั้นต่ำ ยกตัวอย่างเช่น มอส เฟิร์น และข้าวตอกฤาษี โดยหญ้าทะเลถูกจัดเป็นพืชชั้นสูง แต่จากการวิวัฒนาการทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในทะเลได้ แม้ตอนแรกพืชจะอยู่ในทะเล แต่ก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่พืชชั้นสูง เริ่มอพยพขึ้นมาสู่แผ่นดินที่ไม่มีน้ำเค็ม ช่วงเวลาประมาณ 400 ล้านปีก่อน และจากซากดึกดำบรรพ์ทำให้ทราบว่าบรรพบุรุษของหญ้าทะเลเริ่มกลับสู่ทะเลอีกครั้ง เมื่อประมาณ 100 ล้านปีก่อน ตั้งแต่นั้นมาหญ้าทะเลก็เริ่มเปลี่ยนโครงสร้างและการดำรงชีวิต จนอยู่ในทะเลได้นั่นเองค่ะ หญ้าทะเลมีลักษณะเหมือนกับหญ้าที่ขึ้นอยู่บนบกทั่วไป แต่จะเหมือนกับพืช พวกพลับพลึงและขิงข่ามากกว่าหญ้าจริงๆ มีส่วนของลำต้นและใบที่ตั้งชูชันในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงดึงดูดของโลก มีส่วนของไรโซมหรือไหลที่แทงไปตามพื้นดินเพื่อการขยายพันธุ์ มีระบบรากที่แท้จริง คือเป็นรากที่มีท่อลำเลียงอาหารและน้ำ ไว้คอยหาอาหาร และทำหน้าที่ในการค้ำจุนลำต้น และยังมีระบบท่อลำเลียงภายในลำต้น และใบเพื่อการขนส่งแร่ธาตุและก๊าซ ลักษณะสำคัญที่ทำให้หญ้าทะเลแตกต่างจากสาหร่าย คือหญ้าทะเลสามารถมีดอกที่มีการเจริญไปเป็นผลและเมล็ดได้ และวิธีการขยายพันธุ์ของหญ้าทะเลเองก็มีอยู่2วิธี คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ โดยการผลิตดอกและมีการถ่ายละอองเกสรโดยใช้น้ำและคลื่นลมเป็นตัวพัดพา จากนั้นถ้ามีการปฏิสนธิ ดอกตัวเมียจะพัฒนากลายเป็นผล ซึ่งภายในมีเมล็ดที่ใช้ในการแพร่ขยายพันธุ์ต่อไปได้ และการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการแตกแขนงของลำต้นใต้ดิน และเจริญไปเป็นต้นใหม่ขึ้นมาจากผิวดิน หญ้าทะเลเดิมเคยเป็นพืชที่อยู่บนแผ่นดินมาก่อน ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตโบราณแบบเดียวกับฟองน้ำหรือปะการัง จึงมีโครงสร้างแบบพืชบนแผ่นดินปรากฏให้เห็น หญ้าทะเลจัดอยู่ใน Division Anthophyta Class Monocotyledones Order Helobite หญ้าทะเลที่แพร่กระจายทั่วโลกมีกว่า 72 สายพันธุ์ สามารถแบ่งออกได้เป็น 4 วงศ์ คือ Zosteraceae Hydrocharitaceae Posidoniaceae Cymodoceaceae โดยแต่ละสายพันธุ์มีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ใบมีดแบนยาวไปจนถึงใบรูปพาย หรือออกยอดแตกแขนง หนึ่งในสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุด คือหญ้าทะเลสายพันธุ์โพซิโดเนีย โอเชียนิกา มีการเติบโตในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สืบพันธุ์ด้วยการสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นกระบวนการที่เรียกว่าการโคลนนิ่ง และมีชีวิตอยู่มานานมาก จากการค้นพบมีอายุมากกว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของมนุษย์เสียอีก บริเวณทุ่งหญ้าทะเลมีความกว้าง 15 กิโลเมตร ซึ่งดูเหมือนจะมีพืชอยู่หลายพันต้น แต่จริงๆ แล้วทุ่งหญ้านี้มีต้นตอมาจากพืชต้นเดียวเท่านั้น เพราะหญ้าทะเลที่ถูกโคลนขึ้น ถือเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวกันใช้ระบบรากเดียวกัน จากการวัดขนาดและความเร็วในการเจริญเติบโต หญ้าทะเลนี้มีอายุถึง 200,000 ปี ซึ่งมีอายุมากกว่าหลายๆอย่าง เช่น หอไอเฟลในปี ค.ศ. 1889 วิหารพาร์เทนอนแห่งเอเธน ประมาณ 2,500 ปีก่อน พีระมิดเมื่อประมาณ 4,500 ปีก่อน และการสูญพันธุ์ของแมมมอธขนยาวเมื่อประมาณ 15,000 ปีก่อน ซึ่งตอนนั้นทุ่งหญ้ามีอายุ 185,000 ปีแล้ว ในปี ค.ศ. 2006 มีการค้นพบกลุ่มหญ้าทะเลสายพันธุ์โพซิโดเนียโอเชียนิกาทางตอนใต้ของเกาะอีบิซา ซึ่งวัดได้ 8 กิโลเมตร และอาจมีอายุถึง 100,000 ปี แต่มีการคาดการณ์ว่าหญ้าทะเลสายพันธุ์นี้อาจมีการเจริญเติบโตที่น้อยลง เพราะด้วยกิจกรรมของมนุษย์ที่ทำให้โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆ น้ำอุ่นขึ้นและหญ้าทะเลไม่สามารถอยู่ได้ ล่าสุด เมื่อมิถุนาคศ 2022 คณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์ในรัฐเซาท์ออสเตรเลีย และมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นออสเตรเลีย ค้นพบหญ้าทะเลที่ทอดยาวครอบคลุมพื้นที่ 180 กิโลเมตร ในอ่าวชาร์กเบย์ของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย เมื่อตรวจสอบด้วยเครื่องมือตรวจสอบพันธุกรรม พบว่าหญ้าทะเลเหล่านี้เป็นพืชต้นเดียวขนาดใหญ่ของสายพันธุ์โพชิโดเนียออสตราลิส ซึ่งคาดว่ามีอายุอย่างน้อย 4,500 ปี มาร์ติน บรีด นักนิเวศวิทยาจากมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์ และผู้เขียนงานวิจัยร่วมกล่าวว่า ทีมวิจัยรู้สึกสงสัยที่พืชดังกล่าวสามารถมีชีวิตรอด และเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง และคาดการณ์ว่าหญ้าทะเลต้นนี้อาจไม่สามารถผสมพันธุ์ได้เพราะเป็นหมัน และพืชที่ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้นั้น มีแนวโน้มพบความหลากหลายทางพันธุกรรมที่ลดลง ซึ่งเป็นสิ่งที่พืชต้องการเมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพแวดล้อม หญ้าทะเลต้นนี้เผชิญการเปลี่ยนแปลงทางสภาพแวดล้อมมาแล้วหลายครั้ง แม้กระทั่งปัจจุบันมันยังเผชิญการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเฉลี่ยหลายระดับ ตั้งแต่ 17 องศาเซลเซียส ไปจนถึง 30 องศาเซลเซียส ความเค็มของน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า และสภาวะมืด ไปจนถึงสภาวะสว่างจัด โดยปกติแล้วสภาวะเหล่านี้จะทำให้พืชตึงเครียดอย่างสูง ทว่าหญ้าทะเลต้นนี้ยังสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ คณะนักวิจัยค้นพบหลังทำการทดลองเพิ่มเติมว่า พืชดังกล่าวเป็นโพลีพลอยด์ ซึ่งหมายความว่ามันมีโครโมโซมมากกว่าพืชในตระกูลเดียวกันถึง 2 เท่า และจะเจริญเติบโตต่อไปได้หากปราศจากการรบกวน เนื่องจากหญ้าทะเลมีการแพร่กระจายทั้งในเขตร้อนและเขตอบอุ่น หญ้าทะเลจึงมีความสำคัญต่อระบบนิเวศชายฝั่งเป็นอย่างมาก เพราะระบบนิเวศของหญ้าทะเลเป็นระบบที่มีกำลังการผลิตเหมือนกับระบบนิเวศต่างๆทั่วโลก หญ้าทะเลทำให้เกิดความสัมพันธ์ทั้งทางชีวภาพและกายภาพต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งความสัมพันธ์นี้รวมทั้งการยึดเกาะรักษาและการป้องกัน การพังทลายของหน้าดินในบริเวณชายฝั่ง นอกจากนี้หญ้าทะเลยังมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำหลายชนิด ทำหน้าที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและแหล่งเลี้ยงตัวอ่อน และเป็นอาหารขั้นพื้นฐานสำหรับปลา สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังชนิดต่างๆ อย่างเต่า หรือแม้แต่พะยูนค่ะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ